สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้ผมกับน้องจะชวนคุณผู้ชมนะครับมากินหมึกด้วยกันหมึกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเราไม่ได้กินนานแล้วเนาะสำหรับหมึกกระดองนะครับผม
กิน ประมาณ 1 เดือน
ไม่ เลยหลายเดือนแล้ว
1 เดือน
ว่าไป
จำได้
จำได้เหรอ
<laughs> จำได้1 เดือนกว่า
ความจำดีนะครับผม
ใช่กินปลาบ่อยกินปลาบ่อย
เนาะ แต่ไม่เก่งเรียนไม่เก่ง
เก่งเก่งเก่งเอ้ย
วันนี้ราดน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆเด็ดๆมีผักสลัดนะครับผมแล้วก็มีแตงกวานะครับนนท์กินหัวหมึกไหม
สลัดอีหยังนี่พี่เกม
สลัดไอ้อย่างโบฮูนะครับผม
ทำไมสีเป็นงี้
สลัดเหี่ยวไงครับผม <laughs> เอาหัวก่อนหรือว่าเอาตัว
<laughs> เอาหัวก่อนก็ได้ชอบหัว
กินตัวหรือกินหาง
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
กินกลางตลอดตัว
แม่งูเอ๋ย ไปทั่วเลยเด้
โอ้ยกรรไกรไม่คมครับทุกคน กึบก่อน
อร่อย
วันนี้อันนี้ผมหมัก ซอสโชยุก่อนนะครับแล้วก็เอามาวันนี้เอามาต้มเอาหมึกมาต้มเอามันก็จะ
น้ำจิ้มซื้อมา
ซื้อมาครับอันนี้
ผมว่าจืดไปหน่อยนะ
จืดน้ำจิ้มวันนี้
จืดนิดนึง
เอามะนาวไหมน้ำมะนาวบีบใส่
มันจืดแบบจืดพวกเครื่องอะ
ก็
แต่ก็กินได้อยู่อร่อย
ไม่เหมือนรสชาติพี่ทำเองใช่ไหม
ใช่พี่เกมแซ่บกว่า
ช่วงนี้ไม่ได้ทำน้ำจิ้มเองเลยนะครับผม
ถ้าทำทีนึงก็ทำไปเยอะๆใส่ตู้เย็นไว้
เนาะ ต้องทำให้เป็นหม้อเลยทุกคน
<laughs>
<laughs> เอาไว้ขายด้วยไงขาย ให้ใครอ่ะ
คนดูเขาชอบ น้ำจิ้มแซ่บๆไงใครมันจะไปอยากกินน้ำจิ้มจืดๆอ่ะ
อ๋อ
เขากินน้ำจิ้มแซ่บๆกันหมดอ่ะ
ก็นี่ก็สีแดงเดือดแล้วมันก็น่าจะอร่อยนะ
อาจจะเป็นเพราะเราต้องกินพริกด้วยป่ะ
มาทุกคน หนวดหมึกเนี่ยอร่อยมาก
นี่
ได้กลิ่นโชยุไหม
ได้กิน
อ๋อ
ได้กินเลย
โอเคแสดงว่าหอมอยู่
นี่เลยผมอะ
มาครับผมทุกคนหมึก
กรอบ จริงด้วยกรอบพริกด้วย
แมลงวันก็เยอะ ช่วงนี้
อันนี้นึ่งหรือต้มอ่ะ
ต้มมาวันนี้ ถ้านึ่งมันหดแล้วมันเหนียวทุกคนผมก็เลยต้มเอาครับผม
เพราะว่าทำหมึกกระดองนี่ต้องแบบ ต้องทำเป็นอยู่นะ ถ้าทำไม่เป็นเหนียวอ่ะ ถ้านึ่งนานก็เหนียวด้วย
ใช่แล้ว อันนี้ผมก็เลยต้ม
ใส่ส้มตำอร่อย
อร่อยอยู่หมึกวันนี้ หมึกไม่เน่า ถ้าหมึกเน่านี่แบบ หมึกกระดองอ่ะมันชอบเหม็น เคยเห็นยังมันอยู่ในน้ำอ่ะหมึกกระดองอ่ะ
อืม ไม่ค่อยเห็นจริงแต่เคยเห็นในสารคดี
อืม อยากกินหมึกช็อตไหม
อยาก
หมึกช็อตอ่ะ
เพราะว่า ถ้าใครเคยกินหมึกที่มันแบบดิบๆมาแล้วอะจะรู้มันหวานมาก
เนาะ
แต่ถ้ามันดิ้นๆอย่างนั้นมันจะหวานขนาดไหนคิดดู
แต่เขาบอกว่ากลัวมันมีพยาธิไง
ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
เรากินกันบ่อยละ
ยาฆ่าพยาธิซื้อให้กินยัง
กินไปแล้วแต่ยังกินไม่หมดเลย
อ้าวเขาบอกให้กิน3 วันติด
อ๋อ
กินไม่ติดมันจะไป ฆ่าอะไรอ่ะ อืมอันนี้สำหรับนุ่มๆ
โอ้ไม่มีกลิ่นเลยนะ
มีไหม
ไม่มีเลย อืม
หมึกกระดองมันกินอะไรเป็นอาหารนน
พวกปลาตัวเล็กอะแล้วก็ปู
ถูกต้อง เก่งมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เรายำไข่มดแดงดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้ผมซื้อไข่มดแดงมา
อื ม ก้อยเหรอ
ก้อยไข่มดแดงพรุ่งนี้นะครับผมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
ว่าแต่มันจะมีขายไหมเหรอ
มีอาทิตย์ที่แล้วยังมีเลย
อ๋อ
เพราะมันจะออกช่วงผักหวานออกแล้วก็ไข่มดแดงมันจะออกช่วงผักหวานพอดีนี่แหละ มีนาเมษาเนี่ยครับผมไข่มดแดงไข่แมงมัน
อืม
นะครับ
อืมไข่แมงมันเนี่ยอร่อยอร่อยกว่าไข่มดแดง
โห แต่มันหายากมากเลยนะทุกคนไข่แมงมันอะ
ใช่ โลนึงเท่าไหร่เนี่ยพี่เกม
พันขึ้นครับ โลละพันขึ้น
คือแบบ แล้วมันได้ทีหนึ่งมันได้ไม่ค่อยเยอะแต่ว่ามันจะเป็นตัวเล็ก
ใช่สัก ลังหนึ่งก็มีสักโลนึงอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็เคยเห็นเขา เอา กระชอนตักแล้วก็เอามาวางกับน้ำใช่ไหม
อันนั้นขุดแล้วอันนั้นขุดได้แล้ว
ครับ เขาเอาไปดองไหมหรือว่ามา
ดอง
ทำแกงอะไรพี่เกม
ไข่เอาไข่ไปดองครับผมอร่อยมาก
อ่ะ
ถ้าเจอผมต้องซื้ออ่ะ มันสุดๆของไข่แล้วอะทุกคน
อร่อยกว่าไข่มดแดง
ใช่
ไปทะเลไหมอยากกินหมูช็อตละ
เขายังเป็นข่าวอยู่
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว
ก่อนตายต้องได้กินใช่ไหม
ใช่ ขอกินของอร่อยสักครั้งในชีวิต <laughs>
เราให้กระแสเงียบก่อนเดี๋ยวเราไปทะเลแล้วเราค่อยกินโน่นเลย
หาด
จัดหมึกตัวใหญ่เลย
อ๋อ
หมึกทาโกะช็อตอะไรเงี้ย
มันบ่เหนียวนับเลยกับมึงทาโก แต่ที่เรากินรอบนั้นมันก็หวานมากนะ สดๆอะ ยังจำรสชาติมันยังถึงทุกวันเนี่ย
กินแต่หัวเลยตอนนี้ หัวมันกรอบทุกคน เราได้ชวนคุณผู้ชมมากินยัง ยังเหรอ
เขาไม่มาหรอก
ติดโควิดไงมาไม่ได้ทุกคนเนาะ
ใช่ ผู้แถวบ้านเราเยอะมากนะ
ถ้าไม่ติ ดโควิดนี่มากินด้วยกัน ใครอยู่ใกล้ๆมากินด้วยกันเลยอยู่จังหวัดเดียวกันนี่ก็มาหามาสู่มา พบปะกันได้นะครับผมอันนี้มันติดโควิดเนาะไปไหนก็ยาก ลำบากมากเลย
จะไปไหนก็ระแวงทวนนะ
ใช่ เนี่ยขนาดจะบวชพระเพื่อนเนี่ยก็ยังคิดแล้วคิดเอกคิดอีกนะว่าจะไปหรือเปล่า ทำอะไรก็ไม่ได้เลยเนาะ ไปไหนก็ยาก
กินทนดีน้ำจิ้มไม่เผ็ดเกิน
กินแต่หนวดหมึกด้วยนะ
กรุบกรุบ
หนวดหมดแล้วตัวไม่หมดทุกคน
กินอยู่แต่ปนกับตัวมันเฮ้ยกี่ตัวเนี่ย
6
แม่มะม่วงเมื่อวานทำพิษผมหนักมากเลย
ไปเหรอ
ฮะ ไอ้ไปดูนักกินในลูกยังไงข้างนั้นน่ะ
พี่ไม่เป็นอ่ะ ปกติเลยท้องผมอ่ะ
เพราะเกมเป็นคนที่ถ่ายยากนะ ผมถ่ายดีกระเพาะดีไง
คุณผู้ชมไปดูนะคลิปเมื่อวานน่ะ ผมแอบคนข้างบ้านกินมะม่วงอะเนาะ เอามวยเขาว่างั้นเถอะ แล้วแบบเขาผ่านนะพอดีแล้วเขาบีบแตรให้เลยอ่ะเขาเก็บขาแล้วเราไปแอบกัดไปแบบไปกินอ่ะคาต้นอ่ะ
แม่ และแบบไม่ต้องเรียกว่าแอบแล้วมั้งเราอยู่ข้างถนนเลยอะ
เขาเห็นมาพอดีแล้วเขาแบบชะลอรถเขาบีบแตรปิ๊มปิ๊มปิ๊ม
ใช่
แล้วก็แบบเลยไปเลยเรา
ตกใจอากาศจะวิ่งนะตอนแรก
เกือบแล้ว เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยกลัวเขาแบบโทรมาแล้วแบบเขามาบ้านแบบ
ระแวง ลูก500เด้อ
ไปขโมยมะม่วงหรออะไรเงี้ย ผักทั้งหมดเลยก่อนอิ่มอ่ะ
มันกินได้ไหมมันเหี่ยว
มันเกี่ยวอะไรกันหรอ
มันช้ำแหละมันเน่ามัน
ไม่เข้า มันอยู่ในตู้เย็นแล้วพี่แช่เย็นไว้มันเลยแบบน้ำแข็งไปจับ
โดน
มันก็เลยช้ำมันเย็นเกิน
ช้ำใจไหมเหมือนที่เขาทิ้ง
ช้ำใจ เหมือนกับโดนทิ้งนั่นแหละ
แต่ไม่เคยทิ้งใครก่อนนะ
เออก็โดนทิ้งไง
แอดเฟซมา พี่เกมนี่ก็โดนทิ้งบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ก่อนทำกับเขาเยอะไง ทิ้งเขาบ่อย ช่วงนี้ต้องตั้งใจเรียนก่อน
อือฮึ
เอาความรู้เข้าสมองก่อน แฟนค่อยหาแบบอายุ20กว่า
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินหมึกกระดองด้วยกัน วันนี้ก็พูดเยอะไปหน่อยนะครับหมึกไม่ค่อยลดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดนะครับผมพรุ่งนี้พบเจอกันเราจะก้อยไข่มดแดงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ไม่ได้กินเลย ไปเดินดูสาว ไปเดินดูสาวมันไปตลาดนั้น
ใครเอาหน้าแบบเนี้ย
โอ้ย
ฟันก็หลอ
โอ้ล้อกันเลย